ตราโรงเรียนสอนถึงยังคำนวณอัตรา มันมีสองแบบครับ คือคำนวณเป็นจุดกับคำนวณเป็นช่วงนะครับ นะแต่ถ้าเราว่ากันมาตรงนี้ก่อน อัตราการเกิดปฏิกิริยาคือ การเปลี่ยนแปลง ปริมาณสาร หารด้วยเวลาครับ การเปลี่ยนแปลงปริมาณสารเนี่ย จะใช้หน่วยไหนก็ได้ครับ ถ้าเป็นแก๊สใช้เป็นลิตรก็ได้ ถ้าสารละลายใช้เป็นโมลาร์ก็ได้ ถ้าเป็นของแข็งใช้เป็นกรัมก็ได้ คือพี่หนึ่งใช้คำว่าปริมาณสาร คือไม่จำเป็นต้องหน่วยเดียวอะมีหลายหน่วยครับ แต่ต้องหารด้วยเวลา เพราะว่าทุกอย่างที่มีคำว่าอัตราต้องหารด้วย เวลาถูกไหมเวลาคือ อัตราคือการเอาอะไรบางอย่างมาหารด้วยเวลา ตัวอย่างเช่น สมการเนี้ย วัดอัตราถ้าวัดอัตราจากสารตั้งต้น อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เธอก็เขียนเลย R เท่ากับอะไรครับ ถ้าเป็นน้ำก็อาจจะ วัดจากอะไรก็ได้ครับ มวลของน้ำที่มวลของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่ลดลงก็ได้เนาะ ก็ ใช้อะไรดีอะ เดลต้าของ โม H2O2 หารด้วยเวลาถูกไหม คือโมที่เปลี่ยนแปลงเนาะ หรือ ถ้าเกิดเป็น H บวกเนี่ยเราใช้เป็นความเข้มข้นได้เลยก็คือ ความเข้มข้นของ H บวกหารด้วยเวลา ความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไม่เดลต้าเลยนะ ไอโอไดด์ก็เช่นกัน หรือ เดลต้าของไอโอไดด์หารด้วยเวลา เนี่ยมันแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ เราจะแล้วขึ้นอยู่กับหน่วยด้วยนะ อาจจะบอกเป็นกรัมเป็นโมหรือเป็นโมต่อลิตรก็ได้ต่อเวลา แต่ถ้าวัดจากผลิตภัณฑ์เนี่ย สังเกตนะเดลต้าในกรณีบนเนี่ยจะเป็นลบนะครับ เพราะสารตั้งต้นมันจะลดลงเรื่อยๆไงครับมันก็จะติดลบ แต่ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นบวกถูกไหม เพราะว่ามันเกิดขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็น R เท่ากับเดลต้าความเข้มข้นของ ไตรไอโอไดด์ไอออนส่วนเวลา หรือเท่ากับหรือ น้ำหนัก น้ำ เดลต้าของกรัมM น้ำมวลของน้ำก็ได้ส่วนเวลา หรือจะเป็นโมของน้ำก็ได้นะแล้วแต่พี่ยกตัวอย่างให้ฟังให้มันหลากหลาย อันบนเป็นโมอันล่างเป็น M เป็นมวลเฉยๆก็ได้แล้วแต่ครับ คือมันไม่ปิดกั้นอ่ะโจทย์ใช้หน่วยไหนเธอก็ทำหน่วยนั้น อย่าคิดว่าไม่ใช้ปริมาณแล้วนะ ไอ้ตรง unit conversion เปลี่ยนหน่วยเติมเลยครับเรื่องนี้ ให้มาเป็นลิตรต่อวินาทีแต่ตันถามเป็นโมต่อลิตรของอีกตัวหนึ่งต้องใช้ปริมาณสารเทียบ ถามว่าหาตัวหมดหาตัวเหลือมีไหมมีให้สารต้นมา3ตัว ให้มาทุกตัวเลยเธอต้องหาคำนวณหาตัวหมดเองงั้นปริมาณสารยังใช้อยู่เสมอครับ ยังไม่ทิ้งนะ อันอัตรารวมของปฏิกิริยาก็คือ สังเกตว่า แต่ละตัวเนี่ยถูกใช้ไปได้สัมประสิทธิ์ที่เท่ากันไหมครับจะเห็นว่า1ต่อ2ต่อ3ต่อ1ต่อ2สัมประสิทธิ์แต่ละตัวไม่เท่าเลยถูกไหมครับ งั้นอัตรารวมเนี่ยก็คือต้องเอาเลขสัมประสิทธิ์แต่ละตัวไปหารอัตราของตัวนั้นครับ มันจะได้อัตรารวมครับก็คืออัตรารวมของปฏิกิริยาคือ R ใดๆ หารด้วย เลขดุล ของมันเอง สมมติวัดจาก H บวกก็เอา R ของ H บวกมาหาร ด้วยเลข2คือเลขดุลของมันแต่การที่จะเทียบนี้ได้นะครับ ทุกๆตัวถ้าจะเข้าสูตร R รวมนะครับทุกๆตัวนะ เธอต้องดูหน่วยนะสมมติอันนี้หน่วยเป็นโมลใช่ไหม ใช่ไหมของตัวเนี้ยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อันนี้หน่วยเป็นโมลต่อลิตร อันนี้โมลต่อลิตรโมลต่อลิตรอันนี้เป็นโมลเป็นกรัม ถ้าคนละหน่วยเข้าสูตรนี้ได้ไหม โมลกับโมลต่อลิตรก็คนละหน่วยแต่ถ้าจะเข้าได้คือต้องโมลต่อลิตรทั้งสามอันเนี้ยอย่างเงี้ยเข้าได้เลยแต่ถ้าคนละหน่วยอย่างเงี้ยเธอต้องปรับไอ้พวกนี้เป็นโมลต่อลิตรซึ่ง liquid มีความเข้มข้นไหมครับไม่มี ความเข้มข้นมีเฉพาะ aqueous ฉะนั้นเนี่ยการจะเข้าสูตรอัตรารวมเนี่ยก็ต้องดูหน่วยเป็นหลักนะต้องเป็นอยู่ในระบบหน่วยเดียวกันนะครับ ในระบบ หน่วยเดียวกัน นั้นบางอย่างที่มันไม่มีหน่วยโมลต่อลิตรเราก็ไม่ต้องไปเอามันมาเข้า บางคนเพลินเอาทุกอย่างเลยลืมดูหน่วยหน่วยมันเข้าไม่ได้ก็เอามายัดไว้ข้างในด้วยนะก็กลายเป็นผิดเลยนะ
ครูนั่นอาอะไรอา
R ใดๆ ก็เป็น R ของ H บวกก็ได้ R ของไอโอไดด์หรือ R ของไตรไอโอไดด์ก็ได้นะสามตัวนี้ได้ครับ งั้นถ้าจะเขียนก็อาจจะกลายเป็นว่า R เท่ากับ R รวมนะ R รวมเท่ากับR ของ H บวกลบ ต้องติดลบถูกไหมครับหาร2เท่ากับ R ของ ไอโอไดด์ หาร3เท่ากับ R ของไตรไอโอไดด์หาร1อย่างเงี้ย สารตั้งต้นต้องติดลบผลิตภัณฑ์ไม่ต้อง หรือถ้าจะไปติดลบผลิตภัณฑ์เราไม่ติดลบสารตั้งต้นก็ได้เพราะมันคือสมการถูกไหม อย่างเงี้ยได้ อัตราจะเท่ากันหมดเลยเพราะหน่วยเหมือนกันถูกไหม แต่ถ้าหน่วยคนละหน่วยทำไม่ได้ อย่างตัวอย่างที่4เนี่ยครับแค่ให้ฝึกเขียนไม่ต้องการอะไรมากนะครับให้ฝึกเขียนเฉยๆ เนี่ย ให้หาอัตราของแต่ละตัวเธอก็อาจจะเอาเฉพาะ aqueous มาเขียนถูกไหม เพราะมันเป็นอะไรที่สามารถเข้าอัตรารวมได้ถูกไหมส่วนใน solid liquid พวกนี้ไม่ได้แต่ต้องการถ้าเกิดต้องการรวมได้จริงๆนะ ให้ใช้หน่วยอะไรครับที่ทุกตัวมีหมดหน่วยอะไรครับ
โม
โมทุกตัวมีหมดอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ R ของรวม R reaction นี่เขียนแบบภาษาอังกฤษ R I N เท่ากับ delta โมของ จะต้องเขียนได้แต่ละตัวก่อนนี้ว่ะ R ของอลูมิเนียมก็เท่ากับ เดลต้าโมอลูมิเนียมหาร2 R ของ NaOH เนี่ยเขียนไล่ไปมันก็เสียเวลาเนาะ เดลต้าโมของ NaOH หาร ไม่ต้องหาร2ดิหารเวลาพูดผิดหาร t เนี้ยครับเธอก็ไปเรื่อยๆนะ ทุกตัวอย่างนี้นะครับพอมาถึงบรรทัดที่2 R รวม มันจะเท่ากับ R ของอลูมิเนียม หารด้วย2เท่ากับติดลบไปนะ R ของ NaOH หาร2ติดลบเหมือนกันเท่ากับ R ของ H2O หาร6ติดลบเหมือนกันเท่ากับ R ของ NaAlOH ให้4อันนี้หาร2ไม่ต้องติดลบแล้วเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ R ของไฮโดรเจน หาร3เป็นบวกเนี่ยนี่คือบรรทัดนี้มันกดอัตรารวม คือเอาเลขดุลมาหารทุกตัวแต่อัตราที่ได้ต้องมาจากหน่วยโมนะ เพราะทุกตัวมีหน่วยโมหมดนึกออกไหมครับ ข้อ2ก็เหมือนเดิมนะครับทำเองได้นะไม่มีอะไรเนาะ จะได้ไปต่อเลย เธอเรียนถึงแคลคูลัสหรือยังครับ
เทอมหน้า
เดลต้าเนี่ยมันคือผลต่างในช่วง ที่กว้างพอสมควรแต่ถ้าใช้เป็นเดลต้าเล็กอะตัว d อะคือผลต่าง ในช่วงแคบๆเนาะ โดยที่ระยะห่างระหว่างช่วงเป็นลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ถูกไหมครับ มันจะเข้าสู่เรื่องแคลคูลัสทันที ไม่เข้าใจ <laughs> เรียนรู้จัก diff ยัง differential รู้จักแล้ว จริงๆมันเป็นคณิตศาสตร์นะ จะอธิบายตอนนี้ก็นิดนึงอธิบายเป็นพื้นๆไว้ ซึ่งในเรื่องแค่นี้ที่พี่กำลังจะพูดต่อไปเนี้ยพี่ไม่เข้าใจแต่ตอนเรียนแคลปีหนึ่งอะ เรียนอยู่วิทย์วะไม่เรียนไม่รู้เรื่องเลยแคลปีหนึ่งอะ d คืออะไรอย่างงี้ dx by dt อย่างเงี้ย d มันคืออะไรรู้อาจารย์บอกว่าเดลต้าแล้วเดลต้าทำไมไม่เขียนสามเหลี่ยมวะ ก็ไปอ่านมาเพิ่มอ๋อสามเหลี่ยมคือตัวพิมพ์ใหญ่ของอักษรกรีกโบราณตัว d คือตัวพิมพ์เล็ก แค่นี้รู้แค่นี้ก็แล้วมันความหมายมันคืออะไร เดลต้าพิมพ์ใหญ่ก็คือผลต่างใหญ่ๆเดลต้าตัว d เล็กคือผลต่างเล็กๆโอ้โหง่ายมากเส้นผมมาภูเขามากๆเพิ่งจะมาเข้าใจตอนเรียนจบไปแล้วได้เกรดมาแล้วน่าเอาแล้วเพิ่งจะมาเข้าใจตอนหลังเดี๋ยวพี่พูดให้ฟังมันคืออย่างนี้ครับ สมมติเธอจะ หาความชันของกราฟเนี่ยเธอก็เอาจุดนี้มาจุดนี้มาก็เอาจุดนี้มาจุดนี้มาคิดถูกไหม ระยะตรงนี้ก็เรียกว่าอะไรครับ เดลต้า x ถูกไหม ระยะตรงนี้ก็ เดลต้า y นี่ทุกคนเข้าใจ แต่ถ้าเป็นกราฟ ที่เป็นความโค้งเนี้ยมี slope เนี้ย สมมติจะใช้2จุดนี้ เดลต้า x ถูกไหม ถือว่าความชันนี้ได้คลาดเคลื่อนไหมครับ มันคือความชันที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ถูกไหม ซึ่งมันไม่ใช่ สมมติพี่อยากหาความชันที่จุดเนี้ย ทำไงที่จุดเนี้ย เธอจะไปเอาสองจุดข้างๆมามันก็ไม่ใช่ค่าที่เป๊ะถูกไหมครับเธอก็ควรจะเอาจุดเนี้ย กับจุดที่ใกล้ๆมันอะ ซึ่งใกล้กันมากๆอะ ตรงนี้สมมติเธอเอาสองจุดที่ติดกันเลยนะแบบห่างกันประมาณ ค่านี้ห่างกันเท่าไหร่ดีสมมติห่างกัน a แล้ว a เนี่ยเป็นลิมิตของ a เข้าใกล้ศูนย์เรียนลิมิตยัง ก็แปลว่าช่องตรงนี้เป็นไงครับ จุดสองจุดนี้ห่างกันแบบ โอ้โหนิดเดียวห่างกันนิดเดียว เกิดผลต่างขึ้นมาซึ่งผลต่างคือ a เข้าใกล้ศูนย์ ตรงนี้เราจะไม่ใช้ delta x ละเราใช้เป็น dx ก็คือ delta x แหละแต่เป็นตัว d เล็กเป็น delta ตัวเล็ก งั้นก็คือ delta แต่เป็นช่วงที่สั้นแคบๆเลยงั้นความชันที่ได้จากการตรงนี้ก็ต้องเป็น d อะไรครับ dy ถูกไหมที่ตรงนี้แคบๆเนี้ย ก็กลายเป็น dx ส่วน dy ถูกไหมdy by dx มันก็คือ delta y ส่วน delta x แหละแต่อยู่ในช่วงที่ สั้นมากๆสั้นขนาดที่ว่าค่าตรงนั้นเข้าใกล้ศูนย์เลย และค่าที่ได้เป็นค่าที่ค่อนข้างเป๊ะนี่คือแคลคูลัสครับเรากำลังจะโยงจากเดลต้าเป็นเดลต้าเล็กแล้วนะ เป็นตัว d อ่ะนี่คือแคลคูลัสนะครับความหมายอยู่ตรงนี้ อ่ะมาดูกันครับ ข้อนี้ข้อ5เขาบอกว่า โยงลงมาข้างล่างก่อน นี่เขาบอกว่า ความเข้มข้นของ A เนี่ยเป็นฟังก์ชันของ ความเข้มข้นของ A เท่ากับ5ลบ 0.6 t ยกกำลัง1ส่วน2ก็คือ5ลบ 0.6 root square root t นั่นเองนะ เธอรู้ใช่ไหมว่า R A มันคือ delta A ส่วน delta T ถูกไหมครับ เดลต้าความเข้มข้นของ A ส่วนเดลต้าความเข้มข้นของ T ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราให้ฟังก์ชันมาเนี่ยมันก็อาจจะแปลว่า d ความเข้มข้น A by dt อย่างนี้ก็ได้ถูกไหม มันก็ความหมายเดียวกันเพียงแต่ว่าเทอมซ้ายเนี่ยคิดในช่วงที่ ระยะเยอะๆแต่เทอมขวาคือคิดในช่วงที่ระยะน้อยๆ มันจะแม่นยำกว่า นะครับทีนี้ถ้าเขาให้ฟังก์ชันมาอย่างนี้แล้วเนี่ยมา เธอเขาให้โจทย์มาความข้น A คืออะไรครับ ก็คือ diff ของ อะไรครับ 5.0 ลบ 0.6 square root t จริงๆก็คือ t กำลัง1ส่วน2อย่างดีละง่ายดี อย่างเงี้ยครับ เธอ diff สมการนี้เป็นไหม ทุกคนน่าจะเคยเรียน เอาที่ไทยแล้วกันนะมันเคยออกข้อสอบ PAT ด้วย PAT 2ฉะนั้นต้องรู้
ดีดีแล้ว
d d แม่มันไม่ใช่ตัวแปรครับมันคือเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงไง d การเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันนี้เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ t ก็คือ delta x ส่วน delta y อะไรอย่างเงี้ย มันมีเทคนิคอีกครับ d by dx นี้นะ ของ a กำลัง x นะครับ ไม่ใช่ดิ x กำลัง n อย่างนี้นะครับมันจะได้ n คูณกับ x กำลัง n ลบ1ก็คือยังไงครับเอากำลังมาไว้คูณข้างหน้าแล้วลดกำลังลงไป1หน่วย ถ้า แล้วทีนี้เวลา diff เนี่ยมันมีการลบการบวกก็กระจายเข้าไปครับตอนนี้เราก็ diff 5ก่อน5มันไม่ใช่ x ถูกไหมคือสิ่งที่จะ diff ได้ต้องเป็นตัวแปรเดียวกับข้างล่างนะต้องฐานเดียวกันจะ diff เทียบกับ x ก็คือต้อง diff x แต่5ไม่มี x อยู่ใช่ไหมครับก็เหมือนเรา diff ค่าคงที่ diff ค่าคงที่ก็ได้0เพราะเหมือนกับ x กำลังอะไรครับ x กำลัง0อยู่ ก็เอา0ไปข้างหน้าคูณอะไรก็ได้0ฉะนั้น diff ค่าคงที่ได้0งั้นที่ไม่ได้0ไป ลบ6ก็คือ 0.6 เช่นเดิม t กำลัง1ส่วน2ต้องตก1ส่วน2มาไว้ ข้างหน้า แล้ว t กำลังลดลงเหลือ ลดลงไป1หน่วย1ส่วน2ก็ต้องเหลือติดลบ1ส่วน2งั้นก็เลยแปลว่า diff ตรงนี้ได้เลยครับลบ 0.3 ส่วน square root t อย่างนี้ถูกไหม นี่คือความหมายของการ diff โอเคยัง พื้นฐานแคลแต่ไม่ได้เรียนหรอกครับมาในม.ปลายไม่ค่อยมี พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเธออยากรู้ค่าอัตราที่เวลาไหนก็เอา p ไปแทนเลย ถ้าอยากรู้อัตราใช้สมการนี้นะ diff แล้วแต่ถ้าอยากรู้ความเข้มข้นของ A ก็ไปแทนในโจทย์เพราะโจทย์คือความเข้มข้น diff แล้วเป็นอัตราเหมือนในฟิสิกส์ครับ diff ระยะทางได้ ความเร็ว diff ความเร็วได้ ความเร่ง diff เทียบกับเวลาทั้งคู่อันเดียวกันเลยใช่ไหมครับ หลักเรื่องเดียวกันเนี่ยความเข้มข้น diff ได้อัตรา จงหาอัตราการลดลงของสาร A ก็นี่ครับ RA เท่ากับลบ 0.3 ส่วน square root t diff แล้วไงเขาไม่ได้ถามที่เวลาเราก็ให้เป็นฟังก์ชันเข้าไปอยากรู้ก็แทนค่าเอา จงหาอัตราการลดลงของสาร B เรารู้แล้วว่า R B เท่ากับ1ส่วน2 RA ถูกไหมเพื่อนนึงมาจากไหนอันนี้มาจากไหน มาจากไหนครับสมการนี้มาจากไหน หล่นอีก มาจาก
มาจากไหนครับ
ไอ้นี่ไงที่บอกเอาสัมประสิทธิ์มาหาถูกไหม งั้นเรารู้ RA แล้วเราอยากรู้ RB เท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.3 ลบหารด้วย2 root t อย่างนี้จงหาอัตราการเกิดฐาน C ผมจะถามก็ถามทีเดียวไปเลยสิเนาะ RC เท่ากับลบ1ส่วน2 RC ส่วน3เท่ากับลบ1 2 RA อย่างนี้เนาะ เพราะมันต้องหาร3ตรง C เขียนอย่างนี้แล้วกันจะได้สวยๆงั้นก็จะเท่ากับอะไรครับ RA เป็นติดลบอยู่แล้วก็เลยลบกับลบกลายเป็นบวกกลายเป็น 4.5 ส่วนรูท t ถูกไหมครับ เป็นแล้วนะ อัตรารวมครับอัตรารวมก็คือเอาของใครมาหารก็ได้
ทำไม4.5
เอาก็เอา3ไปคูณ ขอโทษ เสร็จปั๊บ R รวมเราเอา B ง่ายกว่าไหมเพราะว่า B ไม่มีเลขสัมประสิทธิ์ถูกไหมครับก็คือ RB คือ R รวมเลย ก็คือ RB นั่นเอง R รวมกับ RB แต่เป็นบวกนะเท่ากับ 0.3 ส่วน2 รูท t อาจจะเป็น 0.15 ก็ได้ครับ R รวมจะไม่มีเครื่องหมายนะไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมายเพราะมันเกิดจากการเฉลี่ยแล้ว ตัวคิดจากตัวไหนก็ได้ อย่างนี้พี่ผมว่า ที่เวลา 4 วินาทีครับตอบแล้วที่เวลา 4 วินาที นะ จงหา ทำเองครับจงหาความข้นของ A และ RA ที่ T เท่ากับ 4ทำได้ไหมครับ หาได้ไหมความข้นของ A ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ5ลบ 0.6 รูท t รูท 4ก็คือ2 0.6คูณ2ได้ 1.2 ก็ได้ 3.8 ถูกไหมในขณะที่ RA เท่ากับ เท่าไหร่ครับ 0.3 หารด้วย 2ถูกไหมครับ ทันพี่ไหมทำทันไหมเอ่ย ก็เอา t เท่ากับ 4 ไปแทนในนี้กับแทนในนี้2ที่ ถูกไหมครับมันก็จะได้อันบนกับอันล่าง เนี่ยเป็นยัง ถามเป็นจุดเวลา ถ้าอยากรู้ RB ก็แปลงผ่านไอ้พวกนี้ ไม่ยากใช่ไหมครับ